ครับผมสวัสดีด้วยกันครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีคนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปเช็คฟอร์มสำหรับทีมชาติเวียดนามสักนิดนึงครับช่วงนี้เขาไปถึงไหนแล้วฮะสำหรับฟุตบอลโลกรอบที่ 3 ที่กำลังจะเตะขึ้นนะครับ และมีประเด็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปรับฟังรับชมกันนะครับประเด็นที่1ครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยถ้าเตะแล้วไม่มีผู้ชม มันจะได้เปรียบอะไรนะคือถ้าเวียดนามเตะแล้วไม่มีผู้ชมไม่มีคนมาดูเนี่ยเวียดนามก็ไม่ได้เปรียบอะไรกับคู่ต่อสู้นะครับไม่ได้เปรียบกับคู่ต่อสู้สักเท่าไหร่นะฮะแล้วประเด็นที่2ครับผมสำหรับ ดวนวันเฮานะครับยังเจ็บอยู่นะฮะ แบ็กซ้ายตัวจริงของทีมชาติเวียดนามนะครับ แล้วจะมีใครมาทำหน้าที่นี้แทนเขาเดี๋ยวไปรับชมกันในข่าวนะครับผมฝากกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับสินค้าใน Shopee เวียดนามหรือ Lazada เวียดนามนะครับนะฮะท่านกดไม่ได้ท่านสั่งไม่ได้ท่านบอกผมได้ครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการนะฮะสลับสั่งนะฮะรับกด Shopee หรือว่า Lazada ในเวียดนามให้นะครับสินค้าถูกๆนะครับผมอ่ะไปฟังนะครับข่าวกันดีกว่านะฮะ ครับผมนะช่วงนี้นะครับก็ทีมเวียดนามนะฮะยังซ้อมกันอย่างขมักเขม้นกันเลยทีเดียวนะครับนำซ้อมโดยโค้ชปาร์คฮังซอนะครับที่กลับมาจากงานศพพ่อตาที่เกาหลีนะฮะก็ฟิตลูกทีมอย่างเขี้ยวกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไป ฟังกรณีที่ทางสื่อเวียดนามนะครับได้บอกว่าถ้าทีมเวียดนามเนี่ย เล่นในบ้านโดยไม่มีผู้ชมเนี่ยจะได้เปรียบอะไรนะครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งครับ ทีมเวียดนามจะไม่ได้เปรียบในบ้านมากนักเมื่อเล่นที่สนามมีดินโดยไม่มีผู้ชมกับออสเตรเลีย สื่อเวียดนามนะครับเขาได้รายงานข่าวว่า3นัดสุดท้ายนะครับที่เวียดนามได้ไปเตะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยครับผมยังมีผู้ชมเข้าไปเชียร์และให้กำลังใจสำหรับนักเตะได้นะครับจึงเป็นแรงจูงใจแรงกระตุ้นอย่างดีที่ให้นักเตะนะครับสามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็ทำให้เข้าสู่รอบลึกๆต่อไปนะครับ ท่านรองประธานนะครับของ VFF ของเวียดนามนะฮะที่อยู่ที่ในสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์ในขณะนั้นนะฮะได้กล่าวว่านี่เป็นการตัดสินใจที่สร้างความสุขให้กับแฟนบอลเวียดนามโดยเฉพาะ แฟนฟุตบอลทั่วไปการเต้นและการเชียร์เป็นแรงจูงใจให้นักเตะเวียดนามเป็นอย่างดีนะครับและเป็นมืออาชีพนะฮะอันนี้ท่านรองประธานได้กล่าวนะครับ กลับกันนะครับมาเตะที่เวียดนามนะครับในบ้านของตัวเองแท้ๆนะครับแต่ผู้ชมไม่สามารถเข้าไปชมได้นั่นก็คือ เหตุผลเนื่องจากโควิด -19 แพร่ระบาดอย่างหนักนะครับในช่วงนี้นะครับที่เวียดนามนะครับ ทางการจัดการนะครับการแข่งขันนะครับสำหรับเวียดนามและก็ออสเตรเลียก็เลยห้ามให้ผู้ชมเข้าสนามนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วเวียดนามจะได้เปรียบอะไรในขณะที่เตะในสนามมีดินนะครับในประเทศเวียดนามแท้ๆนะครับแต่ก็ไม่มีผู้ชมเข้าไปได้อย่างเงี้ยเวียดนามก็คงจะไม่ ได้เปรียบในการที่มีกองเชียร์ทำให้ เชียร์เสียงดังแล้วก็คู่แข่งอาจจะประมาทหรือว่าเล่นผิดพลาดได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม ครับผมและนอกจากนี้นะครับเขายังบอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและกระทรวงการท่องเที่ยวจะไปยื่นนะครับหนังสือต่อผู้มีอำนาจนะครับในการที่จะให้ผู้ชมเข้าสนามได้นะครับและนี่ก็เป็นความพยายามอย่างมากนะครับที่จะให้ ผู้ชมเข้าไปเชียร์นะฮะนักเตะของเวียดนามได้นะครับในสนามนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวเกี่ยวกับ ที่เขาตั้งประเด็นขึ้นมานะครับที่ว่าทีมเวียดนามจะได้เปรียบอะไรเมื่อเล่นในบ้านโดยไม่มีผู้ชมนะฮะก็เป็นความพยายามอย่างมากเลยนะครับที่จะให้ผู้ชมมีให้ได้นะครับเดี๋ยวไปฟังรายงานข่าวต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมจากกรณีทีมชาติเวียดนามนะครับที่จะต้องเสียดวนวันเฮานะครับแบ็กซ้ายตัวจริงนะฮะในทีมชาติเวียดนามแน่นอนแล้วใน2นัดแรกนะครับผมเขาบอกว่าจากสถานการณ์การบาดเจ็บในปัจจุบันของดวนวันเฮานะครับที่บาดเจ็บมาตั้งแต่แข่งที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ เขาบอกว่าจากสถานการณ์การบาดเจ็บในปัจจุบันดวนวันเฮาจะต้องพัก และพลาดทั้ง2แมตช์ของทีมเวียดนามกับซาอุดิอาระเบียในวันที่2กันยาและ ออสเตรเลียในวันที่9กันยาครับผมในกรณีที่วันเฮาไม่อยู่นะครับนะหรือว่าพลาดการลงสนามเนี่ยโค้ชปักคังซอนะฮะสามารถใช้ฮองดุยเป็นทางเลือกนอกจากนี้ยังมีมือใหม่อย่างตวนวานเทีย ยังเป็นทางเลือกสลับตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกด้วยนะครับ สำหรับฮองดุยนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เกียรติศักดิ์เสนาเมืองของเรานี่เองนะครับผมนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นรายงานข่าวเกี่ยวกับวันเฮานะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่ม ข่าวให้ฟังกันอีกสักหัวข้อ2หัวข้อนะครับ ครับนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานข่าวว่าปาร์คคังซอนะครับได้เรียกดังวันลำนะครับเข้าสู่ทีมชาติเวียดนามนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากกรณีที่ดังวันลำนะครับมีปัญหากับเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็บินไปสวมเสื้อ สโมสรเซเลโซโอซาก้านะครับแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสมากนักครับที่จะลง รับใช้กับต้นสังกัดใหม่นี้นะฮะ ตามรายงานข่าวนะครับที่วางแผนไว้ ดังวันลำจะบินตรงจากญี่ปุ่นไปยังซาอุดิอาระเบียในวันที่ 29 สิงหาคม เขาจะมีเวลาเพียง 3 วันในการเข้าร่วมกับเพื่อนร่วมทีมของเขาโค้ช ปักฮังซอ จะตรวจสอบประสิทธิภาพวันลำในการฝึกซ้อม และประชุมในซาอุดิอาระเบียแล้วเขาสามารถจะตัดสินใจได้เกี่ยวกับตำแหน่งของผู้รักษาประตูของทีมชาติเวียดนาม ครับและนั่นก็คือประมาณว่าเดี๋ยวโค้ชปักฮังซอเนี่ยจะดูจากการฝึกซ้อมของวันลำก่อนว่าเขาจะ ยังเหนียวแน่นเหนียวหนึบเหมือนเดิมไหมนะครับจากการที่เคยเป็นมือหนึ่งทีมชาติเวียดนามมาแล้วแล้วก็ยังเป็นมือหนึ่งที่เมืองทองนะครับแต่ว่าหลังๆมานี้เขาแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับหลายเดือนแล้วนะฮะตั้งแต่จากเมืองไทยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผมก็เอามารายงานข่าวกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผมนะฮะก็ ช่วงนี้ไม่มี คำพูดหรือว่าการ พาดพิงไปยังประเทศไทยเราสักเท่าไหร่สำหรับสื่อเวียดนามนะครับผมก็เช็คฟอร์มเวียดนามแล้วกันนะฮะไปพังๆแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมี playlist ใหม่นะครับนั่นก็คือนอกยอดหญ้าวีลีนะครับเกี่ยวกับรายงานข่าวของ ทางฝรั่งเขานู่นนะฮะทีมฟุตบอลนอก ประเทศเวียดนามนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังยอดหญ้าวีลีกครับผม by jomyuth คนไทยในเวียดนามครับ